น้ำลาย
เฮ้ย ออกแล้ว เฮ้ย
สองซี่รวดเลยเห็นนะ โอเค โอเค โอเคไหนเด้อ เดี๋ยวอ่ะฟังก่อนเด้อ
เอ้ย
อุ้ยร่วงแล้ว นี่ <laughs> ลองไหม เอาถือ ใช่ไหม เอาอีก เอาออกอีกซี่นึงไหมเป็นในลอรี่เลย
ล้อล้อ
สุดแล้วเนี่ย มา อ่ะทุกคนคอยดูนะ
ห่า
เอา นี่ อ่ะบังกว้างสิครับลูก อ่ะบังกว้าง เดี๋ยวนะ เนี่ยเลยหลุดแล้ว เดี๋ยว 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 ยัง อย่าดึงเพิ่มพอ เป็นไง นี่เห็นไหม เจ็บไหม ไหนดูยิ้มสิ นี่ <laughs> มันกินไอติมเมื่อกี้ที่พ่อเห็นเลือดมันไหลไง เนี่ยมันเหลือนิดเดียวเห็นไหม โอเคยัง เก่งไหมทุกคน
ขอดู
อ่ะ เราไม่เลือดติดเสื้อแล้ว
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.